สวัสดีค่ะหลังจากลงจากเขามาค่ะ ทานไม่ได้เลยค่ะ ทุเรียนหลงลับแลเหรอคะหลงลับแล ไม่เคยเห็นแต่ชื่อมานะจ๊ะ
เป็นใช่เป็นพื้นที่ของ
เคยเหรอ
ลูกใหญ่สุดประมาณ2 โล อันนี้หนามมันแหลมกว่า
อันนี้ โลเท่าไหร่คะเนี่ย
นี่คือ400 400อันนี้จะเป็นไซส์เล็ก มันจะไม่เต็ม แต่เนื้อเล็ก
มาดูเนื้อทุเรียนอะไรนะคะ
หมอนทองลับแล
หมอนทองลับแลนะจ๊ะจะเป็นยังไงบ้างจ้าครั้งแรกเลยจ้าจะได้ทานทุเรียนหมอนทองลับแลจ้า ดูเนื้อจ้าพร้อมๆกันเลยนะอ่ะหนึ่งสองสามว้าว สุดยอดเลยค่ะสวยมากเลยจ้า ค่ะเอาออกจากพลูมานะจ้าดูค่ะ สวยมากเลยจ้าได้ยินแต่เขาเล่าว่าวันนี้ครูกุ๊กได้เจอของจริงแล้วจ้าตัวเองผ่าตรงกลางให้ดูหน่อยจ้า ดูพร้อมๆกันเลยนะจ้า เม็ดลีบเลยจ้า เอาออกเลยค่ะเอาออกจากพลูให้หน่อยไหมคะ ว้าวสุดยอดเลยจ้าเพิ่งเจอค่ะสุดยอดเลยนะจ้าสวยมากเลยจ้า มาดูอีกภูหนึ่งนะจ๊ะสะออนจนหยุดกล้องไม่อยู่เลยจ้า ดูค่ะดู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  ว้าวสุดยอดเลยจ้าสวยมากเลยจ้า ว้าวไม่น่าเชื่อว่า หมอนทองลับแลจะสวยขนาดนี้จะดูค่ะ สวยมากจ้ะ ส่วนลูกเล็กๆล่ะคะแม่ค้า
นี่หลงลับแลค่ะ จะเป็นสัญลักษณ์ถ้าถูกวงไว้แสดงว่าเป็นหลง
โอเคจ้าเรามาดูเนื้อด้วยกันเลยจ้าเป็นไงบ้างคะ
ใช่
ดูเขาปอกง่ายเนาะแม่ค้าเนาะ อ่ะ มีดไอ้ควักด้านล่างใช่ปะคะ
อันนี้
ปลายตูดเลยนะ
พัดเพราะว่ามันแกะง่ายกว่าหมด
แม่ค้าก็สวยๆค่ะดูนะ แม่ค้าคล่องเลยนะจ๊ะ ว้าวนี่ค่ะเนื้อของเขา
จะหวานละมุน
จ้ะ แม่ครูกุ๊กอยากจะชิมแล้วล่ะ มันจะคล้ายๆกับ ก้านยาวปะคะ
มันจะอร่อยคล้ายๆกันแต่ว่าหลงจะอร่อยกว่าพี่
มาดูอีกจ้าหลงลับแลค่ะหลงลับแลนะ สีเหลืองนวลมาเลยจ้าสีเหลืองทองมาจ้าอารามมาเลยนะจ้า นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะหลงลับแลจ้า ของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ครูนี้ก็สวยอีกแล้วจ้าหลงลับแลจ้า แม่ค้าคะวันนี้เนี่ยครูกุ๊กจะขอชิมอะไรนะคะเนี่ย
หมอนทองที่หมอนทองลับแลหมอนทองที่เราปลูกบนภูเขา
นี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ
เนื้อมันจะแห้งแล้วเม็ดจะลีบค่ะเนื้อจะละเอียดละมุนค่ะ
ดูดูค่ะ
ดูความรีบของเม็ดนะคะ
โอ้โห สมกับที่แม่ค้าคุยให้ฟังเนาะไม่ใช่คุยไม่ใช่โม้นะนี่เรื่องจริงนะคะนี่
ใช่ค่ะ อันนี้ของจริงค่ะไม่ใช่เรื่องโม้ ว่าทุเรียนอุตรดิตถ์เราจะเป็นทุเรียนที่เม็ดลีบแล้วเนื้อจะละมุนหวานมันค่ะ
มาชิมเลยนะคะเป็นยังไงบ้าง อร่อย
เนื้อมันจะแห้ง มันจะละมุน
หวาน หวานเข้าไปยังไงหวานเข้าไปลึกๆเลยอะจ้ะ
ใช่ มันจะหวานละมุน
ไม่ใช่หวานลอยๆนะ ไม่ละมุนเลยแล้วมันก็ออกเข้าไปถึงลำไส้เลยอะ
เพราะทุเรียนนี่เราจะเน้นปลูกธรรมชาติแล้วปีนึงจะออกแค่ชนิดเดียวแล้วแต่มาจะไม่ค่ายาเลย
ทีนี้มาดูที่ อันนี้เป็นทุเรียนลับแลเนาะ
ใช่ แต่เป็นหมอนทอง
เป็นหมอนทองลับแลนะจ๊ะดูเม็ดน่ะเน้นไม่ทิ้งนะคะครูก็จะไปปลูกที่บ้าน
อันนี้ปลูกไม่ขึ้นแล้วค่ะเพราะเม็ดมัน
เหรอ
นิ่ม
ต้องปลูกในองค์กรมาทีนี้
อันนี้หลงลับแล
มันจะหลงลับแลกันนี่หลงลับแล
หลงลับแลเนื้อเขาจะนิ่มกว่า
เหรอ ดูสิ
เขาจะละมุนกว่า
นี่หลงลับแลชิมภูเล็กก่อนดีกว่า
หมอนทองอันนี้หลง
นี่หลงลับแลนะ ดูแม่ค้าบอกว่ายังไงหลงทองไม่หอม
นิ่มกว่า
อันนี้เป็น
หลงลับแล
หลงลับแลค่ะเนื้อก็เป็นไงบ้างไหมคะ
หลงลับแลเนื้อจะละเอียดละมุนแล้วก็จะนุ่มละมุนลิ้นค่ะ